โอเคนะทุกคนครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามเดียโซแล้วก็KaoKung Kub ครับเพื่อคอนเทนต์สนุกๆแบบนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมฝากถึงkiwhiwkawนะครับอย่าลืมมา enjoy กับพวกเรานะครับเจอกัน
เจอกันนะผม
บ๊ายบาย
บาย
ใหม่นะครับ ที่KaoKungไม่เคยทำมาก่อนในชีวิต
โอ้ยเฮียนิ้วทิ่มตาตัวเอง
KaoKungไหวไหมเนี่ยอันนี้จิ้มตาตึงกันเลย
ไหวไหวไหว
ไม่สงสาร คุณไม่สงสารลูกตาเหรอถ้าลูกตาคุณนะบอดทำไงอ่ะใครจะรักษา
คุณเนี่ย ผมรู้คุณเป็นห่วงผม
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
ดูเอลสองใช่ไหม
อบิสอบิสอบิส
ตัวอะไรดีวะ
อบิสอบิส
เอา เลน่าแม่ง
หรือว่า หรือว่าเล่นไม่เป็นนะเล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็น
อันนี้ก็เอาคลิปจอยืดมาลงด้วยเนี่ย
ชี้กล้องเป็นไรอ่ะ
ไม่เพิ่มสีสันให้คุณผู้ชมไง คือถ้าคุณเปิดกล้องทิ้งไว้ในดิสอะอันนั้นผมพอทำได้อยู่นะ
เอาดิ
เอาดิมึงเปิดกล้องทิ้งไว้ในในดิสดิเดี๋ยวกูเซตโปรแกรมให้เอาเฮียมึงเปิดกล้องทิ้งไว้ในดิสอะแล้วเดี๋ยวกูไป เพิ่มหน้ามึงให้อะจะเอาจะเอาไว้ใต้หน้ากูเลยไหมล่ะแป๊บนึง
เอาตรงไหนก็ได้
เดี๋ยวเลือก duel กันเดี๋ยวเดี๋ยวเลือก duel กัน
ไม่คือ คุณเอาเอาเอามุมนี้ไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเซตก่อน
เฮ้ย
เอาไปก่อน
แป๊บนึงนะคนดู
ไป เด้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  มาครับโทษครับนี่ครับวันนี้เราก็มาเล่น มุมมองใหม่นะครับ ที่KaoKungไม่เคยทำมาก่อนในชีวิต เอ้า
แล้วก้าคงก็ตาย
เอ้า เฮ้ยว่าไง
เรียบร้อยตาย เฮ้ย เฮ้ย รอดได้ไงวะ
อืม
บ้าเกิน
เออรับได้ไงวะ แต่วางนะวางนะ เนี่ยผมวางแล้วผมวางแล้ว เว้ย
โอ้โห
ไปแล้วพี่ใหญ่ อ้าว
Spike down A. Can't use that.
เหี้ยเมื่อกี้ frame drop เอา frame drop อะคืออะไรวะเนี่ย
Cutting their vision. Spike planted. My ult ready.
โอ้ย heaven heaven
One enemy remaining.
หลังหลังหน้าซ้ายหน้าซ้าย
สวยครับสวยครับ คันจมูก
อ้าวเฮีย
They're concussed.
เพื่อนบังกูเพื่อน
มีมีมีอะไร เหี้ย
ชิบหายละ
Still in sight.
ไปก่อน
Hawk out!
รถเทรดรถเทรด อุ้ย เฮ้ยอะไรวะ พี่มึงสแปมได้เฮี้ยมากเลยอ่ะ
โดนอะไร
ไม่สแปม Sheriff เข้าหัวกูอ่ะ อุ้ย
อุ้ย
ลิง
โอ้
Enemy remaining.
แม่เดดล็อกสี่สิบเดดล็อกดีเอลสี่สิบดีเอล โอ้ยเก่งมากเพื่อน
โอ้
go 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 โอ้ยแม่ง โอ้
โหเฮี้ย
โอเจโอเจโอเจ
อ่าอย่างเงี้ยแหละเออเอามาเดินมาก่อนนะทุกคนนะ แบบเดี๋ยวผมว่างๆนะผมจะลองไปจัดกล้องดู นี่แบบไม่มีเวลาจริงๆครับ
เดี๋ยวรอผมไลฟ์สดวันเสาร์นะฮะวันเสาร์ก้าวคงมีไลฟ์สดนะฮะ
จริงว่า
ถ้าคลิปนี้ได้ลงก่อนก็ทุกคนจะรู้นะฮะแต่ถ้าคลิปนี้ลงที่หลังก็ ไม่รู้หรอก
เฮ้ยเฮ้ย
My ult.
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแพนเดอร์สไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เน็ตปิ้งเน็ตปิ้งเอาไปวางกันหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
วางไม่ได้ วางไม่ได้เน็ตปิ้ง โอ้โน my hotspot ผมเป็นตัว support นะครับผมจะต้องรอยิงนะ ไปกล้าบวกนะมันเน็ตไม่ได้นะครับ เฮ้ยหลังเข้าไอ้เหี้ย
มันจบแล้วอนาคิน ข้าอยู่บนที่สูงกว่า ท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป
เชียร์เชียร์เชียร์หลังเข้า เกาหูหลังเข้าเดี๋ยว
Last player standing.
อุ้ยชิบหายกูตาย
ดูหลังให้
มาแล้วมาแล้ว
One enemy remaining.
สวย รอไประเบิดรอไปกู้รอไปกู้รอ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 กูไม่เชื่อมึงหรอกขี้โม้ตอแหล
เดี๋ยวรู้แม่งโหดเลย
โอ้ยมึงเปิดตีทำไมวะ
อุ้ย พวกคุณตอนนี้เราชนะใส
จริงครับ
ๆผมจะเล่นเชอรีฟ แล้วก็ไม่ซื้อเกาะ โอ้ย
อุ้ย
One enemy remaining.
โอ้ยดู
ไปแฟนทอมเก็บ
เอฟ เค เอฟ เค โอ้ no no ผมขอแล้วนะผมจะเอาสี่
ไม่ให้ครับไม่ให้ครับไม่ให้ครับ
ผมไม่ได้เอมด้วยนะ
ไม่ให้ครับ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 
no โอ้ยขัดการแย่งคิว
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ย คุณทำแบบนี้กับผมเหรอ
ทุกคนครับดูครับKaoKungโดนผมแย่งนะครับ KaoKungดูกล้องKaoKungดูกล้อง
ดูอยู่
ผมฝากกล้องนี้ไปถึง kiwhiwkaw นะถ้าคุณแน่จริงนะคุณมาร่วมกล้องกับพวกผมได้ นี่นะผมรออยู่ในดิสนะ แล้วเจอกัน
แล้วเจอกัน เย่
โคตรเบี่ยวเลยเฮีย
เออ เอ้ยคุณคุณเอาหมัดชนกล้องหน่อยแบบชนหมัดกันอะ
ครับ แต่ผมปิดคลิปให้สำหรับวันนี้นะครับทุกคนครับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเดียโซนตรงนี้ตรงนี้นี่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 ตัดให้ด้วยนะเอาแบบ
ไม่ กูไม่ขึ้นด้วย
ทุกช็อตนะนี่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 
กูไม่ขึ้นด้วย
โอเคนะ มาขึ้นเหรอ โอเคนะทุกคนครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามเดียโซนแล้วก็KaoKung Kubครับเพื่อคอนเทนต์สนุกๆแบบนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมฝากถึงkiwhiwkawนะครับอย่าลืมมา enjoy กับพวกเรานะครับ เจอกัน
เจอกันนะผม
บ๊ายบาย
บาย
อืม อืมปล่อยแม่งกล้อง
อือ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  เออ
บ๊ายบายครับ
จบคลิป
คนเราทำคอนเทนต์เปิดกล้องดูสร้างสรรค์ก็ปิดกล้องอย่างเงี้ย
เออ จริง